เครื่องเกี่ยวนวดข้าวสมรรถนะสูงเนี่ยนะครับได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อลดความสูญเสียในด้านการผลิตให้มากที่สุดนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะสูญเสียในระหว่างขั้นตอนการผลิตน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับซึ่งระบบการทำงานขั้นตอนการทำงานนั้นทำอย่างไรให้สูญเสียน้อยที่สุดเราไปชมกันครับ เมื่อความสูญเสียในการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้นคณะผู้วิจัยจึงตั้งเป้าหมายในการพัฒนาและปรับปรุงเครื่องเกี่ยวนวดข้าวสมรรถนะสูงเพื่อให้ความสูญเสียน้อยที่สุดคือไม่เกินร้อยละสองหรือสามารถลดความสูญเสียลงได้ปีละประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านบาทหากนำมาใช้งานกันอย่างทั่วถึง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไป คำนวณดูแล้วเนี่ยก็จะด้วยราคาข้าวปัจจุบันเนี่ยนะฮะข้าวเปลือกปัจจุบันเนี่ยก็จะพบว่าความสูญเสียปีปีหนึ่งเนี่ยเสียมีคิดเป็นมูลค่า เกินกว่าหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับก็จึงเป็นที่มาของโครงการนี้ ก็คือว่าเราพยายามที่จะ ปรับปรุงเครื่องเกี่ยวนวดข้าวเนี่ยซึ่งมีอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่ไม่มีมีอยู่แล้วนะครับให้มีความสูญเสียน้อยลง
ความสูญเสียส่วนใหญ่จะเกิดจากหนึ่งก็คือรอบไม่เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ คือรอบล้อโน้มนี่ไม่เหมาะสมก็คือว่าบางครั้งเครื่องเกี่ยวข้าววิ่งช้าวิ่งช้าไปแต่รอบยัง ตีเร็ว คือตีเร็วมากกว่า การเคลื่อนที่จะทำให้ จำนวนรอบในการตีต้นข้าวนะครับหรือกวักต้นข้าวเขานี้มัน มันกวักมาก ผลกระทบทำให้เมล็ดข้าวร่วง นะครับ อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือใบมีดตัดความเร็วในการตัดตรงนี้ไม่เหมาะสม นะครับอาจจะตัดช้าไปหรือเร็วไปกว่าการเคลื่อนที่ของรถ นะ ส่งผลต่อความสูญเสียก็คือถ้าตัดช้ามันก็จะไม่ค่อยถูกตัดใช่ไหมครับจะการลูดต้นไปการลูดเมล็ดตัดเร็วก็จะกระทบกับต้นทำให้เมล็ดข้าวร่วงหล่น ได้เพิ่มขึ้นครับ
เป้าหมายของเราก็คือว่าเราก็จะพยายาม ลดความสูญเสียเนี่ย ลงมา ให้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งก็จะทำให้ถ้าหากว่ามีการใช้อย่างแพร่หลายทั่วไปหมดแล้วเนี่ยจะทำให้สามารถประหยัด หรือว่าลดความสูญเสียได้คิดเป็นมูลค่าปีละประมาณถึงเกือบหมื่นล้านบาทนะครับซึ่งเราก็ได้ทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงต่างๆนานาเนี่ยทำให้เครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถ ทำงานโดยมีความสูญเสีย ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ได้จริงนะครับ
สำหรับระบบการทำงานของชุดหัวเกี่ยวนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสูญเสียนั้นก็มีด้วยกันหลายปัจจัยนะครับ อาจจะแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆก็คือปัจจัยการทำงานของเครื่อง แล้วก็ปัจจัยด้านสภาพของพืช สำหรับปัจจัยการทำงานของเครื่องนะครับ หลักๆก็มีอยู่ด้วยกันหกตัว ก็คือหนึ่งก็คือดัชนีล้อโน้มสองคือความเร็วใบมีดตัด สามคือระยะห่างระหว่างซี่หนวดกุ้ง สี่ก็คือระยะห่างระหว่างใบมีดตัดกับปลายหนวดกุ้ง ห้าก็คืออายุการทำงานของใบมีดแล้วก็หกก็คือความสูงการตัดนะครับดัชนีล้อโน้มนะครับดัชนีล้อโน้มก็คือคำนวณได้จาก ความเร็วล้อโน้มส่วนด้วย ความเร็วขับเคลื่อนก็คืออัตราส่วนระหว่างความเร็วล้อโน้มกับความเร็วขับเคลื่อนครับคือคิดเป็นเมตรต่อวินาที